Yeah. Though they might go right into A.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอ็น เอส พี Review อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมมากับนี่เลยครับผม เจ้า Blurr กับภาค Titans Return นะครับผม ตัวเนี้ยผมต้องขออภัยจริงๆ ผมได้มาแค่ตัวและอาวุธนะครับผม เอาจริงๆขาดเป็นการ์ดกับใบแปลงร่างแล้วก็แพ็กเกจมันนะครับ แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในตัวนี้ครบครันครับผม เอาละเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับผม อันดับแรกนี่ได้มาเป็นปืนแบบนี้ สีเงินเงินแบบนี้ครับผมนี่ สองด้านนะครับ ด้านบนเป็นอย่างนี้ รายละเอียดมาค่อนข้างดีเลยครับผมชัดเจนคมชัดตัวเซาะร่องต่างๆมาเนี่ยโอเคเลย นะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นนี่มีกลวงนิดหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็เป็นรูพอร์ตห้ามิลลิเมตรเอาไว้ต่อกับตัวที่เป็น ด้านด้านหลังของมันอ่ะมันจะมีตัวล็อกใส่เป็นป้อมปืนอะไรเงี้ยสามารถเอาไปใส่ได้นะครับ นะเรามาดูที่ตัวของเจ้า Blurr กันดีกว่านะครับนี่ตัวนี้เป็น Deluxe Class นะครับวัดความสูงให้ได้นี่ตัวนี้ลองดู ความสูงอยู่ที่สิบสี่เซนนะครับผมนี่เห็นไหมสิบสี่เซนนะ เอาละ ลองมาดูรายละเอียดของเจ้า Blurr กันดีกว่านะครับ ตัวเนี้ย เนื่องจากเป็นตัวของภาค Titans Return นะตรงส่วนหัวมันก็จะถอดได้เป็นอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Hyperfire นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ รายละเอียดด้านบนนี่ ตรงมันจะมีตรงกล้องกดตรงงอนข้างบนเห็นไหม นี่เป็นงอนขึ้นมาสามารถกดลงไปได้นะครับเนี่ยกดได้นี่แล้วก็เปิดขึ้นมาได้แบบนี้ครับผม นี่ หัวนะครับนี่ดูรายละเอียดหัวตรงนี้ รายละเอียดตาสีฟ้านะครับหน้าจะออกสีแบบฟ้าฟ้าอมเขียวนิดนึงนะครับในกล้องสีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะ จริงๆอ่ะตัวมันจะเป็นสีออก turquoise turquoise เขียวเขียว turquoise นะครับแต่ว่าในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะ นะครับเป็นความเพี้ยนของกล้องนี่ตรงแขนนี่ตรงนี้ตรงหัวไหล่นี่เห็นไหมเป็นไอพ่นเนี่ยมีรายละเอียดให้ดูตรงนี้นี่แบบนี้นี่นะครับ นี่ตรงแขนก็จะเป็นตรงนี้ก็มีรูนี่มาให้ ข้างๆจะเป็นรูห้ามิลลิเมตรเอาไปใส่อาวุธนะครับ นี่ตรงมือแบบนี้นี่รายละเอียดตรงมือ รายละเอียดตรงท้องเนี่ยหน้าอกจะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับกระจกสีออกฟ้าๆเขียวๆนะ นี่ตรงขาแบบนี้ต้นขาแบบนี้ แล้วก็ขานะครับนี่มี detail ตรงนี้มาให้ ด้านในขานี่เห็นไหมมีตัว เหมือนกับบัง มาให้ตรงนี้มี detail เป็นเซาะเป็นขีดขีดขีดมาให้นะครับ นี่นะด้านข้างก็เป็นแบบนี้นี่แบบนี้ ครับด้านหลังครับนี่ จะเป็นแบบนี้ครับผมแล้วก็จะมี เป็นตา Autobot มาให้ตรงนี้นี่ ตรงหลังแขนนี่เห็นไหมตรงที่พับมาก็จะมีข้างในมีรายละเอียดมาให้นะ นี่ทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ นี่ตรง ตามตัวต่างๆรายละเอียดก็ตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยเรียบนะครับไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเป็น แบบเด่นๆเท่าไหร่นะแบบค่อนข้างเรียบนะครับ เนี่ยส่วนจุดขยับนะครับนี่ตรงหัวผมให้ดูไปแล้วตรงนี้เปิดได้หดได้นะครับ สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับแบบนี้แหงนหน้าได้นิดนึงครับก้มนิดหน่อยครับผมตรงแขนนะครับหัวไหล่สามารถหมุนได้รอบอย่างนี้ครับผมแล้วก็สามารถยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยแล้วก็ตรงต้นแขนสามารถหมุนได้แบบนี้ ครับข้อศอกก็งอได้นี่ครับผม ศอกงอได้นะ ตรงเอวนะครับเอวก็สามารถ หมุนได้หมุนได้นะครับก็หมุนได้รอบ แล้วก็ตรงส่วนขานะครับยกเตะได้ครับผม ถอยหลังเตะหลังนี่อย่างนี้ต้นขาสามารถหมุนได้แบบนี้ต้นขาหมุนได้ แล้วก็ หัวเข่างอได้อย่างนี้ครับผมพับได้ประมาณนี้นะครับ ตรงเท้าไม่สามารถขยับได้นะครับ แต่ว่าตรงเท้าเนี่ยเปิดนี้ได้พับอย่างนี้ได้ครับผมนี่ครับคือจุดขยับของเจ้า Blurr นั่นเองนะครับเอาละ เรามาดูส่วนของเจ้า Hyperfire กันบ้างนะครับแล้วก็ถอดหัวออกมาอย่างนี้ ฮึบเอออย่างนี้ครับผม พักตัวไว้ก่อน แบบนี้ นี่นะครับแล้วก็กดตรงส่วนที่เป็นกล้องหัวลงมา แล้วก็พับมาอย่างนี้ครับแล้วก็ กางออกมาอย่างนี้ นี่อ่าได้แล้วเป็น Hyperfire ตัวนี้ อ่าเรามาดู detail กันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้ นี่นะกล้องซูมไม่ชัดแต่นะผมขอปรับโฟกัสนิดนึงนี่อ่ะเห็นแล้ว นี่นะครับหน้าก็จะเป็นครึ่งบนก็จะเป็นสี สีน้ำเงินเขียวเขียว turquoise นะครึ่งล่างจะเป็นสีออกเขียวอ่อน แบบนี้นะครับ มีตรงสีเงินตรงนี้ตรงแขนตรงนี้ detail ตามตัวแบบนี้นะครับด้านตรงเท้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่แขนสามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้ นี่แบบนี้ นี่ detail ข้างในเป็นแขนสีเงินอย่างนี้นะครับ ได้สองข้างนะเป็น ball joint นะครับ แล้วก็ขาก็งอได้แบบนี้ไว้นั่ง นี่อย่างนี้ได้หักงออย่างนี้ได้ครับผม นี่ทีนี้ก็จะเป็น Hyperfire ปึ๊บ ยืนอย่างนี้นะส่วนสูงของเจ้าตัวนี้ก็ เดี๋ยวนะ ผมขอปรับกล้องให้ดูก่อน นิดนึงนะครับรอสักครู่อึ๊บ ส่วนสูงของเจ้า Hyperfire ตัวนี้อยู่ที่ สี่เซนครับ นี่นะสี่เซนเห็นนี่ในกล้องนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ผมขอปรับกล้องขึ้นใหม่นิดนึงอึ๊บ อ่ะ แล้วทีนี้ตรงอาวุธนะครับเนี่ยด้านหลังของเจ้า Blurr ตัวนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกมาอย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะเป็นตัว ตัวเดือยตัวรางยึดเนี่ยกับตรงส่วนตรงนี้ เนี่ยสองรูนี้นะครับเนี่ยสองรูนี้ นี่เราสามารถ เอาเจ้า Hyperfire เนี่ยขึ้นมานั่งได้ อย่างนี้ จับนั่งอึ๊บ อย่างนี้ จับนั่งไม่ได้ครับผม นี่นั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาปืนตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะมีรูตรงเนี้ย ตรงนี้สามารถเอามาต่อกับตรงนี้ได้ นี่เอามานั่ง นั่งเป็นป้อมปืนได้ครับผมแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ แบบนี้ครับ แล้วก็สามารถเอามาเนี่ยให้อย่างนี้ จัดได้อย่างนี้แล้วก็ ถือแบบนี้ได้ เป็นแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ไปนั่งนั้นเราเอาที่เป็น Titan Master ตัวอื่นมานั่งแทนได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไปเป็นหัวเหมือนเดิมเดี๋ยวนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นผีหัวขาด แบบนี้ ใส่เข้าไป ตอนใส่ก็ใส่กดอย่างนี้ครับกด กดลงไปมันจะเป็นล็อกอย่างนี้ ก็ดึง ตรงมันออกมาอ่ะ อย่างนี้จะเป็นอาวุธแบบนึงแบบนี้แหละ อาวุธแบบนี้ได้ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็สามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้นะครับ มันมีเดือยอย่างนี้นะแล้วก็สามารถเอามาใส่ตรงรูข้างๆนี้ นี่ก็เป็นโล่ไปได้ข้างนี้ก็เป็น ถือปืนไป แบบนี้ นี่ก็ถือเป็นโล่ไปแบบนี้ครับผม นี้ นี่ครับ เรามาจับเจ้า Blurr แปลงร่างกันดีกว่าครับนี่อันดับแรกเราถอด นี่ปืนก่อน แล้วก็ต่อมาแล้วก็เอาเจ้า Hyperfire ออกมาก่อนมีอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับต่อไปนี่ ตรงแขนนะครับ นี่เราพับตรงนี้ออกมาพับตรงแขนมันจะมีสองจังหวะนะครับนี่ตรงนี้ พับมาตรง ปิดมืออย่างนี้ นี่ เสร็จแล้วอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันครับผมนี่ตรงนี้ พับมาจึ๊บเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วต่อไปตรงแขนนะครับเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้ดึงมาดึงมาเลยอย่างนี้ ดึงออกมาอย่างนี้ครับ ทั้งสองข้างครับดึงออกมาก่อนอ่าดึงมาเสร็จปุ๊บ ตรงเท้านะครับเราพับเท้าขึ้นมาอย่างนี้ทั้งสองข้าง พับเสร็จแล้ว ปุ๊บนี่ตรงนี้นะครับมันสามารถเปิดได้นะมันเปิดออกมาอย่างนี้ ง้างเปิดออกมาอย่างนี้ครับผม นี่ เปิดออกมาทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยตรงส่วนขาด้านขวานะมันจะมีตัวนี้ มีหางออกมาหางหางรถยนต์หาง เครื่องอ่ะ เปิดออกมาครับกางมาอย่างนี้เสร็จ มันจะมาอยู่ประมาณนี้นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ พับขึ้นมาครับ พับขาขึ้นมาอย่างนี้ นี่พับอย่างนี้เลยนะ นี่มันจะมีรูตรงนี้เห็นไหมมีรูตรงนี้ นี่รูตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยกับเดือยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ ใส่ให้มันพอดีกันอย่างนี้ นี่อย่างนี้ อย่างนี้นะทั้งสองข้างทำเหมือนกัน นะแล้วระหว่างเนี้ยมันก็จะมีนี่เห็นไหม ร่องตรงนี้กับตรงเดือยตรงนี้นี่อย่างนี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ แล้วก็ประกบกันแบบนี้ พับลงไปเสร็จก่อนพับลงไปก่อนนะครับ พับลงไปแบบนี้ อย่างนี้แล้วเราก็กบลงไป แบบนี้ จึ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พับกลับลงมาอย่างนี้ พับขากลับลงมานี่ นี่ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้นะครับแล้วก็ พับง้างมันขึ้นมาครับนี่พับอย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะมีรูตรงนี้ อย่างนี้อยู่ ตรงนี้นี่นะครับ ใส่ลงไปครับผมแล้วแล้วก็พอใส่เสร็จปุ๊บตรงนี้นะมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้กดลงไปปึ๊บเห็นไหมเด้งขึ้นมา ก็เปิดขึ้นมาครับ ตรงนี้มันจะเป็น พนักเก้าอี้นะแล้วก็กางมันออกมาแบบนี้ปึ๊บ แบบนี้ครับผมแล้วก็พับลงไป นี่ไม่ต้องสุดนะพับแค่นี้พอนะครับ นี่ตรงส่วนตรงนี้ตรงแขนนะ เราพับขึ้นมาอย่างนี้ครับ ทั้งสองข้างนะ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็กดลงมาครับ พับมาอย่างนี้ เนี่ยพับมาเสร็จปุ๊บตรงนี้เห็นไหม มันจะมีรู เราก็ใส่กับตรงช่องนี้ ตรงช่องนี้ ได้พอดี แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ลงไป แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ นี่เสร็จแล้วปึ๊บกดลงไป แต่ระวังอย่ากดแน่นมากนะครับเดี๋ยวตอนแกะจะแกะไม่ออก นี่ จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ ข้างนี้เหมือนจะยังไม่ลง ปึ๊บเนี่ย พอมันพับลงมาเสร็จแล้วตรงเนี้ยมันจะมีสลักอยู่เห็นไหมสลักเนี่ย จะติดกับตรงด้านในตรงนี้นี่อย่างนี้ด้านในตรงนี้ พับลงมาแล้วมันจะมันจะลงล็อกพอดีนะครับนี่ อย่างนี้ อย่างนี้นะ อ่ะปึ๊บ เดี๋ยวนะผมยังไม่ลงล็อก อ่ะปึ๊บ อย่างนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับร่างยานมานะของเจ้า Blurr อ่ะยังไม่เรียบร้อย ปืนนะครับ ติดด้านหน้าตรงนี้ ติดไว้อย่างนี้อ่ะ แบบนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับผม ย่างร่างยานพาหนะของเจ้า Blurr นั่นเอง แบบนี้ แล้วทีนี้เราสามารถเอาเจ้า Hyperfire นี่ กางมาแบบนี้ครับผมปึ๊บ บิดหัวมันหน่อย ชึบ จับ นั่ง เปิด cockpit ครับผม เปิด cockpit แบบนี้ แล้วก็เอา เจ้านี้ ลองไปนั่ง ชึบ เดี๋ยวนะ ชึบ ลงไปนั่งอย่างนี้ได้ครับ ก็ปิด ปิดชึบลงมา เนี่ยนั่งอยู่ข้างในแล้ว เห็นไหม เรามาดูรายละเอียดร่างรถ Cybertronian ของเจ้า Blurr กันดีกว่านะครับ นี่ครับผม ตรงหน้ารถนะครับ ตรงนี้ติดปืนเข้าไปนะครับ ที่เคยเป็นด้านหลังเนี่ยก็กลายมาเป็นหน้ารถแบบนี้นะครับ นี่มีตา Autobot อยู่ข้างหน้านะครับ ตัว cockpit ใสๆอย่างนี้เป็นอมฟ้าหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Hyperfire นั่งอยู่ข้างในนะครับ แบบนี้ นี่ด้านหลังก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น เป็นอะไรนะสปอยเลอร์ไหมของ Cybertronian จะเป็นแบบประมาณนี้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ อันนี้ผมเดานะครับ นี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีจุดให้เจ้า Hyperfire ยืนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไอพ่นอยู่ด้านใน ด้านหลังจะเป็นเป็นไอพ่นแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ ด้านหลังนะครับ นี่ ด้านข้าง ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีล้อหมุนได้ทั้งหมดสามอันนะครับ อย่างนี้รายละเอียดด้านล่างทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ ขนาดใต้นี่ยังทำเก็บรายละเอียดมาให้เลยเห็นไหม แบบนี้ทำมาค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียดถึงแม้ มันจะดูเรียบๆไปหน่อยก็เถอะ นี่แบบนี้ เนี่ยตรง cockpit สามารถเปิดกระจกออกมาได้แบบนี้ เอาเจ้า Hyperfire ออกมาก่อน นี่ ลองดูรายละเอียดใน cockpit นะครับ นี่เห็นไหมนี่ มีรายละเอียดต่างๆมาให้ใส่มาให้เลยจัดเต็มอยู่ตรงเบาะนะครับนี่ เห็นไหมตรงเบาะก็ทำรายละเอียดมาให้แบบนี้เป็น detail มาให้นี่จะดูยากสักนิดหนึ่งนะตรงเก้าอี้ก็ยังคงทำรายละเอียดมาให้เห็นไหม เนี้ย ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยถ้าตรงนี้ ตรงด้านข้างเนี่ย เป็นรูอย่างเงี้ยเอา Hyperfire มายืนได้ แบบนี้ มันก็เป็นนักขับนี่ มาใส่ได้แบบนี้ แบบนี้นะครับนี่ก็คือร่างรถของเจ้า Blurr นั่นเอง เรามาดูข้อดีข้อเสียและจุดที่ต้องระวังของเจ้า Blurr ของภาค Titans Return ตัวนี้กันแล้วนะครับ อันดับแรกนี่ผมต้องขอชมก่อนนะครับ ว่าเป็น Blurr ที่น่าหล่อมากสำหรับตัวนี้นะครับนี่ดูตรงตาดูตรงปากเนี่ยผมว่าจมูกโด่งสันเป็นคมขนาดนี้ผมว่าทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในการดีไซน์ตัวละครตัวนี้นะ การ ดีไซน์ตามตัวเนี่ยเห็นไหมหุ่นลักษณะตัวโครงสร้างผมว่ามันค่อนข้างลงตัวนะครับ นะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงรายละเอียดตรงด้านบนเห็นไหม ตรงที่เป็นกล้องบนหัวเนี่ยแล้วก็ตรงก้านเนี่ยทำ detail มาให้นะครับ ข้างในเนี่ยใส่ใจละเอียดมากๆเลย นี่นะเนี่ยมีตรงตรงร่องตรงข้างหัวตรงหน้าผากเห็นไหม ทำรายละเอียดออกมาให้นะครับ ดูดีเลยทีเดียว แล้วก็ตรงด้านข้างนี่ก็มี detail มาให้ ตรงที่เป็นพุงเนี่ยที่เคยเป็น พนักเก้าอี้เนี่ยก็ทำรายละเอียดมาให้นะครับ โดยเฉพาะใน cockpit เนี่ยคือ มันทำรายละเอียดมาให้ข้างในค่อนข้างดีนะครับ จริงๆแบบมัน ถ้าเกิดว่าทำลวกๆหน่อยคือทำโล่งๆมาให้ก็ได้ แต่เนี่ยเขาใส่รายละเอียดมาให้ข้างใน ถือว่าค่อนข้างดีครับ เหมือนกับทดแทนที่ตามตัวตามร่างกายเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรายละเอียดเลยใส่รายละเอียดข้างในมาให้จัดเต็มเลยนะครับ แบบนี้ดูตรงนิ้วสีเนี่ยเห็นไหมตรงนิ้วเนี่ยก็จะทำเป็นแบบรายละเอียดเป็นข้อนิ้วมาให้เห็นไหมแบบนี้ เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ผมว่าดีไซน์ดีดีไซน์ลงตัว นะครับ แต่ข้อเสียคือตัวเนี้ยมันมีจุดมาให้ไอตัวรูห้ามิลลิเมตรเนี่ยมาให้แค่หนึ่ง สองเท่านั้นเองมาให้สองรูเท่านั้นนะครับ ที่สามารถจะเอามาใส่อาวุธเล่นได้นะ แล้วก็จุดที่ต้องระวังคือตรงหงอนบนหัวเนี่ยครับเนื่องจากเป็นแกนมันสามารถยืดหดได้เนี่ย แล้วก็แกนมันบางมากๆเนี่ยต้องระวังหักนะครับตัวเนี้ย น่ากลัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตอนกระจกเนี่ยครับตรงแปลงร่าง เวลาแปลงร่างเนี่ยเรามันจะพับตรงนี้ขึ้นมาเนาะแล้วมันจะดันตรงนี้ให้ขึ้นมา ตรงนี้ต้องระวังอีกทีนะครับ บางทีมันอาจจะกระแทกทำให้กระจกแตกได้ไอตัวที่พลาสติกตรงนี้แตกแตกได้นะครับ ระวังระวังไว้ด้วย แล้วก็มันเป็น Titans Return นะภาคตัวเนี้ยของภาคตัวนี้ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือตรงหัวมันครับมันถอดได้ระวังหัวมันหายนะครับ ตัวเนี้ย ตรงนี้คือจุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมตัวเนี้ยผมชอบนะ มันลงตัวดี มันถึงแม้สีสันมันจะเป็นแบบสีโทนเดียวไปหมดแบบมันไม่ค่อยมีจุดเด่นเท่าไหร่ แต่ว่าการดีไซน์ตัวละครเนี้ยผมว่ามันลงตัวมันมันสวยแหละตัวเนี้ย นะครับเอาละใครสนใจตัวนี้ก็ไปตามหากันได้ ผมว่ายังพอหากันได้อยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับ เจ้า Blurr ตัวนี้ทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านและกลับมาตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนโอเคครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย
They might gone right into the A.